一朝功成名就再逍遥，书生意气趁年少。
ซางฉี เจ้ารู้ไหมว่ายอดเขาหมอกทิพย์เนี่ยเป็นสถานที่ลับ ท่านอารองให้เจ้ากับเหยียนเหยียนอยู่ต่อก็ถือว่าเป็นการทำลายกฎมากแล้ว วันนี้เจ้ากลับพาคนมาเพิ่มอีก เจ้าไม่กลัวว่าเขาจะโกรธแล้วไล่เจ้าไปอย่างนั้นเหรอ
เออซือเย่ อย่าอย่าไล่ข้ากว่ากว่ากว่าข้าจะขึ้นมาได้ ข้าอธิบายได้นะ เขาเขาอยู่ไม่นานเขาแค่มาดูใช่ไหม พูดสิใช่ไหม จัวเหวินยวนเจ้าพูดสิ
ยายหนูสางฉีชักช้าอยู่ได้รีบทำงานสิ
อ๋อ
ก็มาดิ
ข้าไปก่อนนะ
เออ
มาแล้ว
คนที่อาฉีคิดถึงอยู่ตลอดเวลาที่แท้เป็นท่านอารองของซือเย่
น่าจะใช่
<laughs> ซือเย่คงเหนื่อยยากลำบากมากในการหลอกอาฉีขึ้นเขาลำบากจริงๆ
ในเมื่อลูกศิษย์ร้องขออาจารย์ต้องหยิบยื่น นี่เป็นสิ่งที่ข้าควรทำ แต่ว่าเจ้าน่ะ วันหยุดทั้งทีไม่มีธุระของตัวเองให้ทำอย่างนั้นเหรอ ลงเขาไปซะเถอะ อย่าทำให้เสียเวลาตัวเองเลย
งั้นข้าไม่ทำให้ซือเย่ต้องเป็นห่วงแล้วแต่ข้าหิวน้ำซือเย่คงมีน้ำให้ข้าดื่มสักแก้วใช่ไหม
ถ้าจะดื่มน้ำเชิญทางนั้น
มะขามเปียกด้วย
เฮ้ย
เจ้าบอกว่าจะดื่มน้ำไม่ใช่เหรอ
อยู่ๆก็ไม่หิวซะงั้น
สังเฉ
เออ
ขอถั่วลิสงด้วย
อ๋อ
ถ้าถั่วลิสงหมดเอาตะขบแทนชอบ
ได้ ถั่วลิสงถั่วลิสงอยู่ไหนทำอาหารทำอาหาร เห็นหมดเลย
นี่
เออเออทำไมเจ้ายังไม่ไปอ่ะ
เฮ้ยคือว่าไม่รีบ ข้าจะอยู่บนเขา
อะไรนะทำไมอ่ะ
จะเป็นลูกน้องให้กับพวกเขาข้าจะเป็นเด็กรับใช้ให้เจ้าเอง
ฮะเจ้าจะเป็นเด็กรับใช้ของข้าเหรอเจ้าล้อเล่นอะไรอยู่เจ้าไปอยู่เป็นเพื่อนเหล่าแม่นางของเจ้าดีกว่านะ
ไม่ลองจะรู้ได้ไง
สังเฉ
อ๋อ
สังเฉ
ข้าคือ
สังเฉข้าหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยจะทำอะไรอยู่ฮะรีบไปทำอาหารสิข้าหิว
เจ้าข้าเจ้าข้าได้ ไปแล้ว
ท่านอารอง
อ้าว แล้วไอ้นี่ ไอ้นี่เป็นใคร
ผู้อาวุโสเยี่ยนผู้น้อยจัวเหวินยวนจะขออยู่ต่ออีกไม่กี่วันขออภัยด้วย เหล้าถูหมีเซียงที่ข้านำมาให้ท่านจากสีจิงเป็นพิเศษ
โอ้ย
ขออภัยที่รบกวนท่านในช่วงนี้
กลิ่นยังก็คนอยากเล่าดีนะเนี่ย เออได้
คนเยอะแยะขนาดนี้มีเจ้าเพิ่มอีกคนจะเป็นไรรับใช้ท่านอารองทำให้อารองของข้านิสัยเสียเขาเรียกใช้เจ้าบ่อยขึ้น
แหม กลิ่นเหล้านี่มันหอมจริงๆชอบชอบชอบ
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ข้าว่าเจ้าคงไม่มีโอกาสได้เรียนวิชาการต่อสู้แน่
ข้ารู้แต่ข้าไม่มีทางแก้
มีสิ
ท่านพอใจรสชาติของเหล้าหรือไม่
พอใจพอใจ
ซื้อเย่ให้ความเห็นหน่อย
ขอแค่เจ้าได้เหล้าชั้นดีนี้มาบ่อยๆแค่นี้ข้าก็ฟินแล้ว
บ้านของข้าจะมีเหล้าชั้นดีอีกหลายไหวันหลัง
เหรอ
วิธีที่จะเอาใจเขาได้
จะให้คนไปลากขึ้นเขาให้
เจ้าตั้งใจฟังให้ดีนะเจ้าต้องจำเอาไว้ว่าอารมณ์ของข้าชอบอยู่แค่สองอย่าง
อืมดีดีดี
หนึ่งเหล้าชั้นดี
เยี่ยมมาก
ถ้าไม่มีเหล้าเขาไม่มีความสุขหรอก
เนอะ
สองอาหารชั้นเลิศตราบใดที่เจ้าหาอาหารที่เขาอยากกินให้เขาได้ไม่ว่าเจ้าพูดอะไรเขายินดีทำตาม
ดีจริงๆเนี่ย <laughs> เข้าท่า
ความหมายของซือเย่คือ
อืม
อ่า
อืม
ท่านอารอง
อะ
มีเหล้าแล้วข้าไปเตรียมอาหารให้ท่านนะ
แม่หนูคนนี้ฉลาดมากรีบไปเลยรีบไป
อืม เหรียญเพี้ยน ช่วยข้าถือของหน่อย
<laughs> น่าเยี่ยมจริงๆหอมหวนยวนใจ
ซางฉีเข้าไปด้วย
คุณชายขอรับ เรื่องที่พระอัครเทวีมอบหมายให้เรา
ไม่เป็นไร ไม่ทำให้งานล่าช้า